ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้รู้การประพฤติปฏิบัติ ของตัวเราเอง ว่าตัวเราเองนั้นควรจะปฏิบัติ อย่างไร ทำอย่างไรถึงจะถูกต้องตาม พระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เทศโปรดให้ พุทธบริษัททั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อที่ จะพัฒนาจิตของเราให้ ไปสู่ ความสงบร่มเย็นนั่นเอง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สัมมาวัตตนสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ภิกษุผู้ถูกสงฆ์ลงโทษ ไม่พึงปฏิบัติหน้าที่ พระสูตรนี้เราก็จะมาดูว่า พระภิกษุที่ถูกสงฆ์ลงโทษ แล้วไม่ทำหน้าที่ไม่ได้นั้น มีโทษอย่างไรทำอะไรมั่งได้ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ถูกสงฆ์ ลง ติสสะ ปาปิยะ สิกากรรม คือลงโทษในฐานะ ผู้กระทำผิดแล้ว พึงปฏิบัติ ชอบในธรรมแปดประการคือหนึ่ง ไม่พึงให้อุปสมบท ก็คือเป็นอุปัชฌาย์บวชไม่ได้ สอง ไม่พึงให้นิสัย ก็คือ ให้ พระธรรมวินัยให้ความรู้ต่อภิกษุผู้บวชไม่ได้ สาม ไม่พึงใช้สามเณรให้อุปถาก ก็คือมีอะไรก็ต้องทำเอง อาจจะเรียกเณรมารับใช้ไม่ได้ สี่ไม่พึง รับสมมติ เป็นผู้ สั่งสอนภิกษุณี ก็คือไปสั่งสอนภิกษุณีไม่ได้ ห้า แม้ได้รับสมมติแล้วก็ไม่พึง สั่งสอนภิกษุณี ถึงแม้ว่า จะมีการมอบหมายให้ไปสอนภิกษุณีก็ทำไม่ได้อีก หกไม่พึงรับสมมติอะไรอะไรจากสงฆ์ เจ็ด ไม่พึงดำรงอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าอะไรอะไรแปด ไม่พึงให้ประพฤติวุฒานวิธีเพราะตำแหน่งเดิม นี่เป็นภิกษุที่ทำกิจไม่ได้